สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับไม่น่าเชื่อว่าจะ หาเจออีกเหรียญหนึ่งนะครับท่านความโชคดีไม่ปราณีใครจริงๆครับสำหรับผมนะครับท่านแต่คนอื่นผมไม่มั่นใจนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเอาการนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับรู้สึกว่าจะ เงาเกินไปแล้วครับเนี่ยทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านก็เลย เอากล้องลนนิดหนึ่งครับท่าน นี่ครับสวยงามเอาการนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนเลยครับท่านเรามาดูกันครับว่าจำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ และติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วคือในระบบหมุนเวียนนั้น ตกอยู่ที่ เหรียญละประมาณเท่าไหร่ครับอันนี้สำคัญมากครับท่านเพราะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านก็ต้องรอตรงนี้แหละครับเพราะถ้าจะขายได้จริงๆก็ต้องเอา เหรียญที่ผ่านการใช้นี่แหละครับท่านรับรองว่า UNC แล้วนักสะสมมือสมัครเล่นไม่มีหรอกครับท่านมีก็น้อยมากแทบ จะนับคนได้เลยครับว่ามีครับแต่สำหรับผมแล้วไม่มีครับ เพราะผมเป็นนักสะสมมือสมัครเล่นอีกคนหนึ่งเช่นกันครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนเป็นไงครับเนี่ยนี่ครับลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับนับดูก็ได้ครับจากด้านบนมาด้านล่างจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนก็แล้วแต่ครับหรือว่าจากด้านซ้ายด้านขวาก็แล้วแต่ครับท่านละครับท่าน ดูดีนะครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ยอันนี้คิวโปนิเกิลผสมทองแดงนะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนี้ครับเป็นพระเศียรเล็กนะครับสวยงามประการไหม เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านล่ะครับดูดีครับว่าคมชัดเจ๋วไหม สวยงามประการครับเนี่ย สวยงามประการมากครับสำหรับบรมรูปพระองค์ท่านครับ คมชัดเจ๋วมากเลยครับเนี่ย เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับเหรียญนี้ครับ ถ้าติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากแล้วก็เฮแน่นอนครับสำหรับเหรียญนี้ครับ สวยอย่างนี้ราคาดีแน่ เรามาดูขอบเฟืองครับโอเคครับขอบเฟืองไม่มีการสึกหรอเลยครับหรือคมชัดเจ๋วมากเลยครับสำหรับเหรียญ นี้ครับท่านดูสิครับโอ้ก็มีรอยขูดขีดอยู่ปกติธรรมดาครับเลยบุบรอยบี้ก็มีครับแต่ไม่เยอะครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับเห็นไหมครับเนี่ยทองแดงอยู่ฝั่งหนึ่ง นิกเกิลอยู่ฝั่งหนึ่งครับโอเคนะครับ พลิกมาดูด้านหลังดีกว่าครับ กลับมาดูด้านหลังนะครับคือ ประเทศไทยครับพ.ศ. 2536ครับท่านนี่ครับติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากอันดับสุดท้ายครับท่านสำหรับปีเหรียญ5 บาทปี36นี้นะครับ ติดอยู่ที่อันดับที่10ของเหรียญที่หายากในเหรียญ5 บาทอันดับที่10อันดับสุดท้ายพอดีครับท่านจำแสดงว่าผิดผลิตน้อยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ส่วนตรงกลางนี่คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามครับตรงนี้นะครับชัดเจนมากครับสำหรับวัดเบญจมบพิตรส่วนด้านล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาราบิกนะครับ อีกจุดหนึ่งสำคัญครับเช่นกันครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเช่นกันครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆที่จะเป็นนักสะสมจริงต้องรู้จุดนี้ให้ได้ครับท่าน นี่ครับกระเบื้องครับ เห็นชัดเจนแล้วครับท่าน ที่ผมรอจังหวะที่จะพูด ก็เพราะว่ากล้องผมมันมัวครับ ถ้าชัดขึ้นมาแบบนี้แล้วผมจะบอกพูดทันทีจะบอกพี่ๆเพื่อนน้องทีครับขอโทษพี่ๆเพื่อนน้องทุกท่านด้วยนะครับ ดูสิครับเห็นไหมกระเบื้องชัดเจนมากเลยครับโอเคนะครับดูแบบไหนก็แล้วแต่นี่แบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้ครับนี่ครับเห็นคมชัดเจ๋วมากครับ สำหรับปีพ.ศ. 2536 นี้นะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน 46,992,000 เหรียญนะครับท่าน ตอนนี้ในระดับยูนซีนะครับพุ่งขึ้นมาถึง120 บาทไปแล้วครับท่านจาก80 บาทนะครับที่ขยับขึ้นมา120 บาทไปแล้วนะครับท่านขยับขึ้นมาอีก40 บาทครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับปี36เนี่ย ส่วนผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ 30-50 บาทเท่านั้นครับท่าน จาก25ขยับขึ้นมา5 บาทครับจาก25ถึง45ตอนนี้ 30-50 บาทไปแล้วแหละนะครับ